สวัสดีครับทุกท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
ครับทุกคน นะครับ
วันนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมชื่ออมอน <laughs> เดี๋ยว
วันนี้อ้าวแป๊บ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วโอ้
โอเค สวัสดีเพื่อนผมชื่
yes or no
อไซมอนนะ
หรือเห็นตัวสีฟ้านะครับผมนะครับผมตัวสีฟ้า
ครับ ไซมอนตัวสีฟ้าผมตัวสีน้ำตาล ชื่อเทพหิวข้าวนะครับ
ใส่หมวก ชื่อ yes or no นะครับ ย่อมา
วายอ้าว
ตัวย่อหลุดเกม
มอน ถูกถีบ
หลุดไม่ได้
I F F E O F O มอนออกก่อนมอน เปิดคลิปยังไงเนี่ยเปิดคลิปไม่ดีเลยมอน เปิดมาปุ๊บถูกถีบเลย
ไม่
อ้าวมอน ดำถีบเลย F D F E O F
อะไรนะ
F D F
F
D
F D
เอาไป ไม่เหรอ
F D F E O S P O S E
O P O P O F P O F P O
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว มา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 ทุกคนก่อนจะเข้าหวังว่าจะไม่เตะเรานะทุกคน ผมจะ
สตาร์ทยัง
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฮันแน่
เริ่มเลยครับ
เอารูบิกมาด้วย
เริ่มเลยกัปตันเริ่มเลย
อ่ะฮะเริ่มอยู่
ตอนนี้นะครับเราไม่รู้นะครับเขาเป็น impostor นะครับหลุดแน่เลยนั่นไง้
โอ
กูว่าแล้ว
ยโอ้ ยบนเตอร์ครับ
โอ้ โหไม่ได้เป็นด้วยประเด็น
ใครปรับเนี่ย
ไม่ได้เป็นด้วยประเด็นเนี่ยกัปตันเราไปด้วยกัน
น้องไม่เชื่อม่อนน้องไม่เชื่อน้องไม่เชื่อ
ไม่ได้เป็น
ท้าแค่อันเดียวทำท้าให้หมดเถอะ ม่อนอย่าเนียนเลย
มีทักที่ห้อง navigation
Navigation เหรอ
เออ
เรามีห้อง
แอดมิน
Electrical คือห้องไฟแล้วก็ห้อง Security
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วดูกล้องดีกว่า
เฮ้ยออกซิเจนกัปตันออกซิเจนปะ
ออกซิเจนออกซิเจ
ไม่ต้องกัปตันไปแก้ข้างล่างเลย
น
ไข่แก้
Where
W
เดี๋ยวม่อน เดี๋ยว ม่อนอยู่ไหน
อยู่สีฟ้า
ไม่ใช่อยู่สิวะม่อนอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหน
หัวหมี ตอนนี้เขากำลังเดินมาแก้ออกซิเจนอะที่ห้องข้างบนอะ
แล้วโอ้คนฆ่าเยอะมากเลย โอเค
มันต้องอยู่กันสามคนอะ
ไม่มันต้องโหวตเว้ยมันต้องโหวต
มันต้องอยู่กันสามคนว่ะ
ถ้าไม่โหวตเดี๋ยวแพ้แน่เลยแสดงว่า impostor ตายไปแล้วหนึ่งคนโหวตสีดำเถอะ
ไม่อะ
ไม่
มันรู้ว่าคนดี
โหวตสีดำเถอะ ลองโหวตดูก่อน
ไอ้สีดำมันรู้ว่าคนดี
หรอ
กัปตันไม่เชื่อใจกัปตัน
ไม่ม่อน
ผมไม่เชื่อใจกัปตันอะ
มาอยู่กับเราเลยม่อน แล้วมันอย่าฮิวเราด้วยนะอย่าฆ่าเราด้วย
จะดูหน้าจอไหมล่ะ
คนทรยศไม่เอา ไม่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 
ผมไม่เชื่อคุณผมไม่เชื่อคุณ
ไม่
ผมไม่เชื่อคุณ
ไม่ทำไม
เพราะคุณเป็นฆาตกรยังไงเลย
ไม่ใช่
อีกคนคอแห้ง
แล้วใครไม่โหวตเนี่ยมอน
ไอ้สีเขียว
สี
ตาหน้าบทสีเขียวเลยจบ
เออมันไม่โหวตอ่ะ
มันรู้ว่าไอ้นั่นน่ะเพื่อนมัน
นั่นมันรู้ได้ไงว่าเราจะโหวตมัน เอาใครโหวตสี ตื้อตื้อตื้อ เห็นไหมเห็นไหม
แต่ว่ามันเป็นพวกเดียวกัน
เห็น ไม่ใช่ มอนมาอยู่กับเราเลยมาอยู่กับเรามาอยู่กับเราเลยมาอยู่กับเราเลย
กัปตัน ได้ กัปตันเดี๋ยวมาดูกล้องด้วยกันมา
เออมาเลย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 
จะได้รู้ว่าเขาเป็นคนด
เอีอมามามา อ้าวโหอย่างนี้
ไม่ใช่เป็นคนดีส่องกล้องอยู่
ไม่มีใครเลย
อุ้ยเห็นไหม
เราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกัน
เห็นไหมบอกแล้วไม่ได้เป็น
เราอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยแต่กัปตันก็อาจจะฆ่ามาก่อนแล้วค่อยเดินมา ก็ได้
self report ไม่มอนอย่า self report self report
ไอ้เขียวแหละไอ้เขียวแหละ
ไม่ self report ม่อนสีส้มเชื่อเรา อ้าว
สีเขียว
เออว่ะ
บอกแล้วว่าสีเขียวไอ้เหี้ยบอกแล้วว่าแล้วมันจะออกทำไมอ่ะ
สีเขียว แล้วมันมอน แล้วมันจะออกทำไมวะ
ฆาตกรกำลังได้เปรียบเลยอ่ะ
เออแล้วมันออกทำไมอ่ะ งงเลย
สงสัยแม่เรียกไปทำการบ้านมั้ง
เห็นไหม เดี๋ยวมันบอกเห็นไหม
สงสัยแม่น่าจะเรียกไปทำการบ้าน กัปตันเอาสี
เน็ต
น้ำตาล
อะไรอยู่เนี่ย
เอากัปตันเอาสีน้ำตาลมาให้เขา
ไอ้ไม่เอาไม่ต้องสีน้ำตาลเอ้ย ลืมเปลี่ยน impostor ว่อน
อะไรอ่ะ
ที่หน้าทีหลังมันเปลี่ยน impostor มันทักเหมือนเดิมว่ะอ้าวหวัดดีมอน
หวัดดีหวัดดีหวัดดี ขอดูทักก่อนอยู่ห้อง O2 ฟ้ากดทำไม ยังไม่ได้ไปทำทักเลย
ดูดิ
ชนะแล้วครับ
ดูดิ
ชนะแล้วครับ
ดูมัน เดี๋ยว ออกคนแพ้อะ
ชนะแล้วครับคุณกัปตัน
เดี๋ยวปรับเอ็นเดี๋ยวเข้ามาใหม่เลย
สองคนสองคนสองคน
ไม่เออสองคนดีกว่าจะได้อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เผื่อเราได้เป็นด้วยกัน เผื่อเราได้เป็นด้วยกันกัปตันเปลี่ยนหมวกไปเรื่อยๆ เปลี่ยนหมวกไปเรื่อยๆ
เรารู้เทคนิคแป๊บนึงเดี๋ยวปรับ impostor
กดไปที่กัปตันปรับไอ้นี่ลงดิหน้าจอของ impostor impostor จะได้ค้าง
ยังไงวะ
ก็ปรับ ออกกันเยอะสตาร์ทดิ สตาร์ทได้ไหม กัปตันเปลี่ยนหมวกไปเรื่อยๆได้ไหม
โอเค
เผื่อเราได้เป็นด้วยกัน ตอนนี้นะครับผมเปลี่ยนหมวกไปเรื่อยๆนะครับเผื่อจะได้เป็นกับกัปตันนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเราเป็นด้วยกันเราจะฆ่าอย่างเมามันเลยนะครับหมายถึงว่าฆ่า
ใช่ครับ
impostor นะ
บอกเลยครับ
Crewmate อีกแล้ว
มอน
ไม่ใช่
เอาจริงดิ
ใช่ crewmate
ฮันเน่
1,000,000%มาอยู่ด้วยกันเลย
มอนยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อน
อ่ะ ยืนแล้ว
ถ่ายปกคลิป
ไปแล้ว วุด
มอน
ตาย
เอ้าแล้วสีเขียว เล่นด้วยกันด้วยเอ้ย
มา
ไปไกล
สวัสดีนะครับผมนะก็แบบ
เราไม่เคยมี impostor เลยมอนออกเถอะมอนเล่นแบบอื่นเอ้ยไม่ใช่เล่น
ไม่
นี่มี impostor สองคน
ดำสนิท
ไม่ออกก่อน
ดำสนิท
โอ้โหมอน พวกเราออกอ่ะไม่มีเจ้าของห้อง เดี๋ยวสร้างห้อง impostor สองคน
สนิทเลย รอบนี้นะครับเราเป็นคนใหม่เราจะไม่ให้ดูนะครับ นะ
ไม่ต้องพูดอ่ะ
ถ้า เอเชียหรือนอต
เอาด่าน The Scale ไม่ได้ ด่าน
เลขห้องอะไร
N
แป๊บ
N
เอ็น
V
ตอนนี้รีบขอก่อน
ม่อนพิมพ์ช้าเราพิมพ์เองมา
ไปอุ้ยอะไรนะ
ทานอสว้าวทานอส
อะไร
ทานอส
กันทำเหมือนกันเมื่อกี้เลยเปิดไฟด้านหลังเปิดไฟด้านหลัง อ๋อมันกดตรงนี้นี่เอง
เรามีปิกาจูอยู่
ปิกาจูก็ช่วยไม่ได้
ปิกาจูคุ้มครองอ้าว
เมื่อกี้อ่ะบอลกับตันแย่งโทรศัพท์
พิมพ์เองเถอะขี้เกียจ
ไล่วะ
เดี๋ยว
แล้วก็อะไรต่อ
ทำไมไม่มีใคร
ออกดีกว่า
ทำไมเอ้ยอย่า N
N O N
N
E
V W
W ใช่ไหม
แล้วก็ Q
Q
แล้วก็ตัว F
S
แล้วก็ตัว F
หึ อ๋อเออ
แล้วก็ตัว F
พอแล้ว
ไปนั่งมุมนู้นน่ะ
เข้ามาแล้ว เออ
ป้องกันระดับ2
<laughs> โอ้
มอนหยุด
ป้องกันระดับ8
ไม่
ป้องกันระดับ8
ป้องกันระดับ10
มันช่วยยังไงวะเนี่ย
มอนโทรศัพท์เราอยู่ไหนเดี๋ยว
อยู่ข้างล่าง เอาสีน้ำตาลว่ะ
แล้วทำไมไม่มีคนมาเนี่ย
นั่นน่ะดูสิสี่คนละ
อ้าว เราควรจะหาเพื่อนมาเล่นอีกคนนะ
ใช่ กัปตัน
ฮะ
เปลี่ยนเป็นนอตอะดีแล้ว
เออว่ะคนจะได้เข้ามาเยอะๆ
เชื่อตัว เชื่อเรา
เพราะอเมริกา
และมา เล็กห้อง
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว มาเข้าห้องหนึ่งคนมา คนเข้าช้าเกิน
อ้าวม่อนม่อน ม่อนนั่นแหละต้องออก K L
ทำไมต้อง L
D D
D
เออดีมากเลย
ฮะ
แล้วก็ C
L D C
CPU ครับ <laughs> C P C P
J P
C P อร่อยเลย เดี๋ยว C
อยู่ไหน C P
ก็ C P
C P
H
H F
ใช่
F F F เอ้ยไม่ใช่ S
F
D
ไป แมวเถอะ ว้าวแมว
อังกามังโกกะรารารา
อุ้ยเอ้ยเอ้ยสัตว์ประหลาดตัวเขียวมา
ดีวันเก กามันอะ
เฮ้ยสัตว์ประหลาดอ้าวค้างเลยสัตว์ประหลาดตัวเขียวมา
ตัวเขียวอะไร
ทุกคนหนีสัตว์ประหลาดตัวดำ มีเป็ดยางด้วย ม่อน เปลี่ยนชื่อเดี๋ยวเราเกลียดชื่อม่อนมากเลย
ทำไม อ่ะ
Why or no ไปนู่นเลยปะไปนู่นเลย
เกมยังไม่เริ่ม
ไปตรงนู้นก่อน อ่อนเอาจริงดิหยุด ไปตรงนู้น
ได้ กี่นาทีแล้วเนี่ยอัดคลิปเนี่ย
ไม่รู้ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอา อย่าพึ่ง
subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ
ยังไม่ได้เริ่มเลย
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายปิดคลิปเถอะม่อน